สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมขลุ่ยเพียงออนะครับ ไม้ลายเสือนะครับ ไม้ลายเสือเพียงออลายสวยๆนะครับดูสองด้านนะครับ เป็นลายไม้ธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ เสียงสูงนะครับ สำหรับเรานี้เสียงสูงขึ้นได้ถึงทีนะครับ โดออกเต็ปสามไม่ถึงนะครับ ลองฟังเสียงคู่ควงนะครับ เสียงคู่ควงโดสามจุดครับ เป็นเสียงเดียวกันนะครับ ลองฟังเพลงไทยเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าเพลงไทยเดิมเพลงค้างคาวกินกล้วยนะครับ ก็สำหรับเพลงไทยเดิมผมไม่ถนัดเลยนะครับ เพียงออก็ไม่ถนัดเลยนะครับก็จะเป่าพอประกอบให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับในขลุ่ยเพียงออไม้ลายเสือนะครับสำหรับเรานี้ก็มีท่านเจ้าของแล้วนะครับเรานี้น่าจะ ส่งไปยุโรปนะครับก็ผ่านทางไทยไปอีกทีเพราะว่าผมไม่ได้ส่งไปโดยตรงนะครับลองฟังเสียงนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเสียงก็ เสียงออกทางไทยนะครับเอกลักษณ์ก็จะเป็นขลุ่ยเสียงไทยนะครับแล้วก็ระดับลมก็จะอยู่ในระดับกลางนะครับ น้ำหนักขลุ่ยก็พอดีเลยนะครับพอดีมือนะครับ นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งเสียงแกร่งๆนะครับ ก็ สำหรับขลุ่ยเพียงออก็จะมี หลาย ชนิดเหมือนกันนะครับนี่เป็นกระพี้เขาควายนะครับ เรานี้ผมจะรีวิวให้ชมไม้ลายเสือนะครับ ก็ มีเจ้าของแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว ขลุ่ยเพียงออนะครับ ไม้ลายเสือนะครับลายเสือนี่จะจะไม่เหมือนกันสักเรานะครับลายนี้จะเป็น ลายที่จัดนะครับ เรานี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งผมก็จะรีวิวเราต่อเราเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ลายของขลุ่ยแต่ละเราจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ